ยังเย็นนึงแม่
ไปเลย อย่างล้อก็แห้ง มันไปโทนี่มันไม่ไป เอ็นไม่เป็น จ้าเพราะเอ็นไม่เป็น มันไปโทที่มันมีเฮาอันนี้มันมีไปนะมันนี้ บอกพ่อยูไม่เป็นแล้วเราไปเลย บอก เดี๋ยวเขาย่อตั้มเขาเลยยกไปจะมีรู้ <laughs> ยางรถก็แห้ว ยุบไปก็ได้ ลมมันเหมือเด้ ลมมันเหมือ แอนโจมาโลดนั่นน่ะกระโตก เราเอ็นนี่เป็นนี่เป็นน้ำลเราเป็นผู้เดียว เอาได้อยู่ โอ้ยเอ็นเมื่อกี้นี่ก็วางเหมือ
วันนี้ ตรงกับวัน อาทิตย์
โทโจมาบู
ที่ 6 เมษายน
โจมาอยู่ตะโผ
พุทธศักราช 2568 ซึ่งเป็น วันสำคัญ ของพี่น้องประเทศไทยทุกคนนะครับ ทุกวันที่ 6 เมษายนนะครับ เป็นวันจักรี คือเป็นวันเริ่มต้นราชวงศ์จักรีนะครับของประเทศไทย นะครับวันที่ 6 เมษายน ก็ วันสำคัญของพี่น้องประชาชน เป็นวันสำคัญที่ ชุมชนก็จะ ที่ เมืองสวรรคต ไปแล้วนะครับ ก่อนที่จะมาตั้งรกรากนะครับที่กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงนะครับซึ่งเริ่มต้นวันนี้นะครับเพราะฉะนั้น นะครับสมัยโบราณนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นราชวงศ์จักรี วันนี้ตรงกับวันขึ้น 9 ค่ำ เดือน 5 นะครับ วันอุโบสถไกลเข้ามาไกลเข้ามา พี่น้อง วันที่ 12 นะครับ ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 5 นะครับ วัดป่าห้วยบงนะครับ บ้านสรศรีหมู่ 8 ก็ได้รับโอกาส จากทางคณะสงฆ์อำเภอบ้านม่วง นะครับ ให้มาจัด อุโบสถสัญจรขึ้นนะครับ ในวันที่ 12 นะครับ ก็จะมีการเลี้ยง ภัตตาหารเพลแก่พระคุณเจ้าที่จะมาร่วมลงอุโบสถสังฆกรรม ถือว่าเป็นกิจ สำคัญของสงฆ์นะครับ ถึงแม้จะไม่มีวิสุงคามสีมานะครับ บางท่านอาจจะสงสัย นะครับ เราก็มีการสวดญัตตินะครับ ก่อนที่จะนะครับลงอุโบสถสังฆกรรม เพื่อ เป็นการเปิดโอกาสให้กับทาง พี่น้องนะครับในแต่ละหมู่บ้านในเขตการปกครอง แถวนอกๆที่มีโอกาสได้ เลี้ยงอุโบสถเลี้ยงภัตตาหาร กับพระคุณเจ้าคณะสงฆ์นะครับเยอะๆและอีกอย่างก็เปิดโอกาสให้พระสงฆ์เข้าถึงประชาชน จะได้รู้จักวิถีชีวิต ของพี่น้องในแต่ละหมู่บ้าน คณะสงฆ์ก็เลยจะมีมติที่จะ จัดอุโบสถสัญจรขึ้นทุก วัน ขึ้น 15 ค่ำและก็แรม 14 ค่ำ 15 ค่ำของทุกๆเดือน
อย่างมันเป๋
ซึ่งเราก็จะแยกย้าย
ใช่
ในวันที่ 12 นะครับ
ค่อยแล้วว่าโอ๊ยมันไปทางข้างมันเค็มมันเค็ม
นั้นก็พี่น้องท่านใดที่อยากจะมานะครับถวายพระทหารเพลในวันที่
มาเสือ
12 พร้อมทั้งร่วมนะครับส่งพระ นะครับด้วยนะครับเนื่องจากตอนเช้าวันที่ 13 ก็เป็นวันเทศกาลปีใหม่นะครับ ซึ่ง บรรพบุรุษเรานะครับเคยถือไว้ นั้นก็เราก็จะมีการ ส่งน้ำพระ นะครับในวันที่ 12 ด้วยพร้อมทั้งมีการส่งน้ำพระพุทธรูปนะครับที่เราจะอัญเชิญนะครับลงไปตั้ง ซึ่งใกล้ถึงวันนะครับคณะกรรมการในหมู่บ้านสรศรีหมู่ 8เราก็จะ มาจัดสถานที่ ก็ฝากบุญเด้อนะครับวันที่ 12 นะครับ ผู้ใดอยากจะมาร่วมถวายพระทหารเพลข้าวหม้อแกงหม้อก็ไม่ว่ากันเด้อสำหรับวันที่ 12 นะครับ พระสงฆ์นะครับในเขต อำเภอบ้านม่วงโดยเฉพาะก็5ตำบลก็คือตำบลม่วง ตำบลบัวแก้วตำบลโนนสะอาดตำบลดงเหนือ และก็ตำบลดงหม้อทองเหนือ นะครับ ปกติอำเภอบ้านม่วงจะมีเก้าตำบลนะครับ โซนฝั่งนี้นะครับ จะแยกออกมาห้าตำบล ใกล้ๆ นะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ กับข้าวแซ่บปานใดก็คือเก่าพี่น้อง สุดแล้วแต่นั้นบ่สุดนำน้ำนะครับ แนวแซ่บที่สุดเนาะ ฉะนั้นก็ผู้ใดอยากบริจาคนะครับ คนละแพ็คสองแพ็คก็บ่ว่ากันเด้อ สำหรับงานวันที่ 12 นะครับ บอกไว้ก่อน มีพิเศษหยังอยู่บ่มื้อนี้ บอก มีพิเศษ มีพิเศษหยังบ่ วันเกิดบ่ จะมีพิธีถวายอะไรหรือเปล่า หรือจะทำบุญธรรมดา ทำบุญธรรมดาก็เอาประเคนเลยก็ได้ เอายกมา เอา ก็เป็นโอกาสดีเนาะ มื้อนี้ที่จะเป็นวันสำคัญของชาตินะครับ วันจักรี ก็เป็นวันสำคัญของป้าแตนพร้อมว่าซั่น จะได้ยินข่าวคือกันมื้อนี้ว่างานวันเกิดว่าซั่น เพิ่นก็มาถือโอกาสมาทำบุญ ผู้ลางคนสงสัยเด้ โอ้ ลุงพลพาป้าแตนมานี่ หลวงพี่นุสิสึกบ่ว่าซั่น ขับรถตู้มารับเอาเลยว่าซั่น ก็มีคำถามเกิดขึ้นในใจ หลวงพี่นุเพิ่นว่าสึกปีนี้ว่าซั่น เพิ่นสิอยู่เอากฐินซะก่อนว่าซั่น มีคนท้าทายว่าคันอยู่ในพรรษาสิเฮ็ดกฐินให้ว่าซั่น สิลองอยู่กันนะว่าซั่นแล้วว่า ก็อยู่ได้ก็ดีเนาะ ถือว่าเป็นสะพานบุญเนาะ คนเฮาตั้งใจจะบวช 15 วันนะครับ เพิ่นก็อยู่ได้ นี่คือเดือนที่ 3 แล้วนะครับ ถึงวันที่ 8 ก็ครบ 3 เดือนพอดีนะครับ ก็อาจารย์ก็มาก็ได้ 4 เดือนคือกัน นี่ก็ได้ สักก็มาก่อนหลวงพี่นุมาหน่อยหนึ่ง เดือนหนึ่งครับ ก็ทุกๆ วันครับ สาธุ สาธุ จ้ะ จ้ะ วางตรงนี้ได้เลยจ้ะ เอา มาฮอดกับบอกบุญไปเลย สำหรับผู้ที่จิตศรัทธาอยากจะร่วมนะครับ เป็นเจ้าภาพในวันที่ 12 บ้านเฮายังมีบุญอยู่เรื่อยๆ นะครับ อีกมีบุญหนึ่งคือเณรนะครับ ตอนนี้ครบ 20 ปีแล้ว เดี๋ยวจะปรึกษากับทางคณะกรรมการบ้านสรศรีนะครับ เสือเพิ่นไปยัดพระนะครับ เพื่อหาเจ้าภาพร่วมอยู่เนาะ เนื่องจากพ่อแม่ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบ เราก็ต้องอาศัยศรัทธาพี่น้องญาติโยม ผู้ใดอยากจองเป็นเจ้าภาพ ผู้ละ 20 30 ผู้ละ 100 ก็แล้วแต่เด้อนะครับ อันนี้ไปก่อนสิไปงานพระเร็วๆ นี่ละนะครับ รอความพร้อมสักครู่กับบอกบุญไม่พอ